เบรกนุ่มขึ้นระยะสั้นขึ้นนะเขาเรียกว่าเบรกถนนโยดไฟคาดท้ายตัวนี้คำว่า Everest นะครับติดตั้งระบบไฟเพิ่มเข้าไปตอน 3 เป็นปรับไฟฟ้าแล้วก็บางคนบอกว่าภายในมันกว้างไหมพี่ก๊อฟมันใส่ได้เยอะแค่ไหนดูจากข้างในได้โช้คก็เปลี่ยนคันนี้ไม่ได้โหลดไม่ได้สุลต่านนะเป็นทรงเดิมแต่เปลี่ยน performance ของโช้คให้ดีขึ้นเปิดปิดล็อกของตัวประตูในรุ่น Keyless นั่นเองนะครับเราแตะตัวนี้นะครับรถก็จะทำการล็อกนะพวงมาลัยนะ power ไฟฟ้าขับเบาหัวเกียร์ e-shifter 10 speed ปรับตัว M ได้เพิ่มเกียร์บวกลบที่หัวเกียร์ได้ Panoramic Moonroof นะแล้วก็มี Sunroof ให้ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับต้อนรับสู่ช่อง Ford by GT กอล์ฟ ตะวันนะครับวันนี้อยู่กับรถ Everest Titanium 4x4 นะในปี 2024 หรือปี 2567 นี้รถคันนี้ยังน่าซื้อน่าใช้อยู่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวพาดูกันก่อนอื่นเลยนะพี่ๆที่ตามคลิปของก๊อฟอยู่หรือยังไม่ได้ตามแล้วเข้ามาดูนะครับฝากกด Subscribe กดกระดิ่งช่องก๊อฟด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆตลอดทั้งปีจะมีให้ทุกวันพุธและวันเสาร์ถูกต้องไหม ทุกวันพุธและวันเสาร์นะครับจะมีคลิปอัปเดตให้นะใหม่ๆรถตรงรถแต่งรุ่นต่างๆนะครับคอยติดตามกันได้เอามาดูกันในรุ่นนี้นะครับตัว Next Gen Everest Titanium 4x4 ราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,897,000 บาทนะราคาใหม่ของปี 2024 นะครับในเครื่องนี้ก็จะมากับเครื่องยนต์ box set ตัวรหัสของเขาเป็น Panther นะครับเป็น Panther Bi-Turbo 2.0 ลิตรทำงานเป็นเทอร์โบ 2 ตัวนะลูกเล็ก 1 ตัวลูกใหญ่ 1 ตัวให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 210 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรแล้วเป็น flat torque ด้วยนะครับก็คือ torque ที่เร่งกำลังเนี่ยแรงบิดเนี่ยเริ่มที่รอบต่ำเลยก็คือมาตั้งแต่ 1,300 รอบนะกดคันเร่งนิดนึงนะตัว torque ตัวเทอร์โบทำงานทันทีแล้ว flat torque ลากยาวมาอีกพันรอบเลยถึง 2,300 รอบมันจะช่วยอะไรบ้างกับรหัสแบบนี้นะครับก็ทำให้การออกตัวเนี่ยนิ่มนวลมากขึ้นกำลังเร่งดีมากขึ้นเร่งแซงจังหวะแซงออกต่างจังหวัดต่างๆทำได้ดีทำได้เนียนมากขึ้นนั่นเองจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติตัวนี้เป็นเกียร์ไฟฟ้า e-shifter 10 speed นั่นเองนะก็ทำให้การเปลี่ยนเกียร์ต่างๆ smooth และลื่นไหลมากขึ้นกับเทคโนโลยีใหม่ของ Ford Next Generation นั่นเองนะครับส่วนเกียร์ไฟฟ้าเนี่ยพอมีตัวนี้ปุ๊บก็จะมีระบบนะเรามีระบบช่วยจอด 2.0 เข้ามาทันทีเลยนะครับเดี๋ยวระบบเป็นยังไงบ้างการตกแต่งนะเป็นอะไรระบบต่างๆอยู่ตรงไหนกันเดี๋ยวพาดูนะครับก่อนอื่นดูห้องเครื่องกันนะครับเดี๋ยวให้ดูกันว่าห้องเครื่องการออกแบบดีไซน์เป็นยังไงครับนี่คือห้องเครื่องนะครับของ Ford Next Generation ของ Everest นะการออกแบบก็จะดูโล่งแบบนี้นะครับเพราะว่าเขาตัดพัดลมหน้าเครื่องออกไปแล้วเป็นพัดลมหน้าเครื่องไฟฟ้าหม้อน้ำไฟฟ้านะครับก็ทำให้การระบายความร้อนต่างๆโฟลว์มากขึ้นเสถียรและนิ่งมากขึ้นโดยไม่ต้องอาศัยกำลังของรอบเครื่องยนต์ก็ทำให้เครื่องยนต์เนี่ยมันเดินรอบต่างๆได้ราบเรียบเบามากขึ้นนะครับประหยัดน้ำมัน smooth มากขึ้นนั่นเองนะที่ได้มาฝาครอบเครื่อง ฝาครอบ ตัวเครื่องยนต์ด้านบนนะที่ออกแบบเหมือนเป็นวัสดุแบบโฟมสีดำก็ช่วยซับเสียงได้ดีทำให้ห้องเครื่องเนี่ยเก็บเสียงได้ดีมากขึ้นด้วยนะครับไดชาร์จที่มีขนาดใหญ่ขึ้นแบตเตอรี่ที่เปลี่ยนเป็นชนิด AGM นะทำให้การขับขี่ออฟโรดต่างๆลุยได้ดีมากขึ้นระบบไฟในรถเสถียรและนิ่งมากขึ้นเพราะเป็นชนิด AGM แบตเตอรี่ที่ทันสมัยที่สุดนะปัจจุบันในเรื่องของตัวแบต 12 โวลต์ติดรถตัวสเปคที่ให้ก็ให้สเปคสูงด้วยนะก็คือ 80 แอมป์ 800 CCA เรียกว่ากำลังสตาร์ทกำลังไฟมาแบบเหลือเฟือกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็การแบ่งโซนห้องเครื่องเรื่องของทำระบบความเย็นบอกเป็นรถที่ไม่ใช่เรียกว่าแอร์เย็นเรียกว่าแอร์หนาวได้เลยก็คือมันแบ่งโซนเย็นไว้ฝั่งนี้แบ่งโซนร้อนไว้ฝั่งนี้ทำให้การทำความเย็นในห้องโดยสารนะครับทำได้ดีมากขึ้นห้องโดยสารเย็นเร็วมากๆเลยนะครับสำหรับตัว Ford Everest ครับนี่คือห้องเครื่องของเขานะครับ บอกการคร่าวๆในเรื่องของตัวประกันตัวรถเนี่ยก็เครื่องยนต์เกียร์ให้ไปที่ 5 ปีหรือ 150,000 โล แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับแล้วก็เช็คระยะในรอบแบบยาวมากขึ้นก็คือเช็คทุก 15,000 หรือ 1 ปีเลยนะทำให้การเข้าเช็คระยะนะถนอมกระเป๋าของผู้ใช้งานมากขึ้นเพราะว่าระยะมันห่างและมันยาวมากขึ้นนั่นเองบวกกับน้ำมันเครื่องที่ไม่ต้องเปลี่ยนถ่ายทุกครั้งที่เช็คระยะเรามีน้ำมันเครื่องนะครับเกรดพิเศษของ Ford Next Gen เกรด2 ปีหรือ 30,000 โลนะครับโดยมีช่องคุณภาพน้ำมันเครื่องนะจับอยู่ในตัวรถหรือผ่านแอปพลิเคชัน Ford Pass นะครับเราจะรู้ได้ว่าคุณภาพน้ำมันเครื่องของเราอยู่ที่ระดับไหนแล้วนะครับในไทยก็แนะนำให้เปลี่ยนถ่ายที่ต่ำ 30% นะลูกค้าของก๊อฟบางคนก็จะอยู่ที่ 20,000 ถึง 25,000 กิโลในการเข้าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับทำให้การเข้าเช็คระยะมันประหยัดเงินมากขึ้นนั่นเองนะครับจากเทคโนโลยีใหม่ครับนี่คือห้องเครื่องการเช็คระยะประกันต่างๆนะครับต่อไปดูชุดแต่งกันบ้างสีดำฉ่ำๆเงาๆแบบนี้คือสี Absolute Black ของ Ford ตัวใหม่นั่นเองนะครับแล้วก็มีการตกแต่งในเรื่องของตัวอักษรฝากระโปรงใช้เป็น Everest นะสีดำด้านใช้ตัวอักษรขนาดใหญ่เพื่อทำให้ texture ของฝากระโปรงเนี่ยเวลามองเข้าไปนะครับมันมีมิติของตัวรถมากขึ้นนั่นเองนะกระจังหน้าแบบเดิมเนี่ยสไตล์ของเขามันจะตกแต่งให้ดูแบบหรูหราพรีเมียมติดโครเมียมหน่อยแต่คันนี้ลูกค้าอยากให้ดูหรูแบบดุดันก็ต้องใช้เป็นสีดำเงาทั้งคันแบบนี้เราก็เปลี่ยนเลยกระจังหน้านะครับยกของเดิมออกใส่เป็น Raptor V6 Ford FORD แบบนี้ทำเป็นสีดำเงาพร้อมใส่ไฟสีส้ม 3 จุดเข้าไป 1 2 3 นะครับเพื่อทำให้ texture ของหน้ารถดูมีมิติและโดดเด่นมากขึ้นนั่นเองนะครับในส่วนของตัวด้านล่างตัวรถเราก็ติดสเกิร์ตนะของสนักอันนี้เป็นใช้เป็นของสนักวายนั่นเองนะครับใช้สเกิร์ตครอบเข้าไปแบบนี้โดยที่เว้าในเรื่องของเซ็นเซอร์หน้ารถนะกล่องเรดาร์เซ็นเซอร์ 6 จุดด้านหน้านะครับใช้งานได้เป็นปกติก็ทำให้คางของตัวรถนะหรือการชนด้านหน้านะครับมันดูบึกบึนมากขึ้นนั่นเองนะฮะนี่คือการตกแต่งเข้ามาส่วน performance ในเรื่องของไฟส่องสว่างนะบอกเลยว่าคันนี้จบนะครับคันเดียวไฟเดียวจบไปเลยกับตัวไฟ Matrix LED Performance LED ไฟอัจฉริยะใหม่จาก Ford Next Generation ไฟตัวนี้ให้ cut off ที่ดีนะครับเป็นโปรเจคเตอร์ 2 ตัวข้างในเป็นหลอด LED Matrix LED อยู่ที่ไฟสูงทำงานในเรื่องของระบบอัจฉริยะนั่นเองนะครับมันอัจฉริยะแบบไหน ไฟตรงนี้นะ เปิดปิดออโต้มีให้อยู่แล้วนะ เปิดปิดไฟสูงต่ำ auto high beam มีให้เหมือนกัน พร้อมนะไฟสูงต่ำเนี่ยมันไม่ใช่แค่ auto high beam เปิดให้อย่างเดียว มีระบบตรวจจับป้องกันไฟแยงตาในรถฝั่งตรงข้ามนะครับไอตัวไฟเนี่ยมันจะเป็นหลอดหลาย ๆ ดวงนะครับ มันจะเปิดปิดตามรถที่วิ่งสวนมานะครับทำให้รถฝั่งตรงข้ามเนี่ยเห็นว่าเราเปิดเป็นไฟปกติ โดยที่เราขับเดี๋ยวแล้วมันเห็นเป็นไฟสูงตลอด งั้นออกต่างจังหวัดบอกเลยไฟ matrix ขับสบายมาก ๆ โดยที่ไม่รบกวนเพื่อนร่วมทางโดยที่เราขับอย่างเดียวระบบทำให้หมดทุกอย่างครับ เมื่อกี้บอกไฟไปแล้วนะครับ เซ็นเซอร์ 6 จุดด้านหน้ามีให้ เพราะว่าคันนี้มีระบบช่วยจอด 2.0 นะ ระบบช่วยจอดอัจฉริยะ อยากรู้ว่ามันใส่ยังไงนะครับ เข้าไปดูในช่องของก๊อฟไว้เลยนะครับ ในเขาเรียกว่า playlist ของเทคนิคการใช้รถนะก๊อฟทำไว้ให้แล้วไปดูกันได้นะครับ ไฟตัดหมอกคันนี้มีให้อยู่แล้วเป็นไฟตัดหมอกแบบ LED นะ ด้านหน้ากล่องเรดาร์ Adaptive Cruise Control เตือนกันชนด้านหน้าตรวจจับคนเดินถนน รักษารถให้อยู่ในเลนนะครับ แล้วก็คุมรถให้อยู่ตรงกลางเลนต่างๆ มีให้หมด Stop and Go มีให้หมดนะ คันนี้ไม่มีกั๊กอะไรที่เทคโนโลยีใส่ได้ใส่ให้ทั้งหมดครับ มาถึงเรื่องของช่วงล่างกันบ้างนะ คันนี้เนี่ยก็ใส่ของหนักๆเข้าไปเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นล้อยางเบรกและโช้คก็บอกว่าเลยว่าเปลี่ยนทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ที่เห็นอยู่ล้อใช้เป็นล้อเวกนะครับที่เห็นอยู่นี้ใส่เป็นล้อเวกเข้าไปนะล้อ Forging แล้วก็จับคู่กับตัวยางตัวฮิตนั่นคือ Toyo Tri นะครับ Open Country AT ตัวนี้ใช้เป็นยาง AT นะซีรีส์ยางอยู่ 265 55 R 20 ใส่แล้วพอดีไม่ติดนะหักเลี้ยวไม่ติดซุ้มนะครับ ไม่ต้องปาดนะ ได้เป็นยาง AT เข้าไป performance ก็เพิ่มขึ้นนะครับ ในเรื่องของการขับลุยออฟโรดแต่สิ่งที่ได้เลยตลอดเวลาเลยก็คือความสวยงามของ texture นะครับ ตัวยางมีความห่างทำให้ตัวรถดูมีความเขาเรียกว่าบึกบึนมากขึ้นทะมัดทะแมงมากขึ้นกับยางชุดนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ที่เห็นสีเขียวนี่เลยของอยู่ข้างในของดีก็ใส่เข้าไปนะจัดเป็นชุดเบรก custom นะ เรื่องของเบรกเป็น Brembo Panamera 20Z สีเขียวมะนาวนะครับปั๊มเบรกแท้เอามา custom แล้วก็ใส่คู่กับตัวจานไปจานนี้อย่างเนี้ยบนะครับ high carbon เลยนะครับ ใส่ไปจานหน้าเนี่ย 20Z อยู่ที่จานหน้า 405 พร้อมปั๊มเบรก 6 pot นะ เบรกนุ่มขึ้นระยะสั้นขึ้นนะเขาเรียกว่าเบรกถนนย่นก็คือเบรกนี้แหละครับในเรื่องของล้อที่เปลี่ยนนะครับ ยางที่เปลี่ยนเบรกที่เปลี่ยนเข้าไปบวกกับคันนี้นะ เวลาขับทางไกลนะครับ มีระบบตรวจจับแรงดันลมยางให้ด้วยนะครับ ป้องกันเขาเรียกว่าเรื่องของยางแตกยางระเบิดหรือยางรั่วโดยที่เราไม่รู้ตัวนะ มันก็จะมีเซ็นเซอร์จับนะครับ ถ้ายางล้อใดล้อหนึ่งผิดปกติ ก็จะมีสัญญาณเตือนที่หน้าจอนะครับ เพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานนะ เรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะครับฟอร์ดก็ใส่ให้หมดนะ กับรถคันนี้ไทเทเนียม 4x4 นะระบบ Tri Pressure ครับ อ่ะไปแล้วระบบที่เพิ่มเข้ามาในรถนะครับ ต่อไปก็เป็นในเรื่องของโช้คนั่นเองนะครับ โช้คก็เปลี่ยนคันนี้ไม่ได้โหลดไม่ได้สุลต่านนะ เป็นทรงเดิมแต่เปลี่ยน performance ของโช้คให้ดีขึ้น โช้คเดิมเนี่ยมันเป็นก้าน 2.0 เป็น twin tube นะ คันนี้ก็เปลี่ยนเลยเป็นก้าน 2.5 ใช้เป็นของ Profender ตัวท็อปเลย ก็คือตัว Profender นะครับ OEM 2.5 พร้อม sub tank แยกนะ สีแดงๆ ตัวนี้ sub tank เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนในตัวโช้คเวลามัน มีการสะเทือนแบบนี้นะครับแรงดันกับแก๊สต่างๆเนี่ยก็จะระบายความร้อนไปที่ตัว sub tank นะแล้วก็เขาเรียกว่าทำให้น้ำมันเนี่ยมันอยู่ในสภาพที่ใช้งานได้ดีตลอดเวลานั่นเองพร้อมสามารถปรับระดับความแข็งความหนึบความนุ่มได้อีก8ระดับนะอันนี้พี่ๆก็สามารถที่จะ adapt เองตามการใช้งานเลยบางคนไปหลายคนบางคนไปคนเดียวนะก็สามารถเซตด้านหน้าด้านหลังให้มัน firm ให้มันมี performance มากขึ้นของแต่ละบุคคลได้ด้วยกับ OEM 2.5 ของ Profender ตัวนี้ครับ ติดไป 4 ต้นเลย มาถึงงานเก็บรายละเอียดกันบ้างนะครับ ถึงแม้จะเล็กน้อยแต่ว่ามีผลกับความสวยงามของตัวรถนะ อย่างที่บอกคันนี้ดำฉ่ำๆ Absolute Black ก็ต้องเก็บที่เป็นโครเมียมออกไปนะครับเท่ามากที่สุดเท่าที่จะได้แต่ว่าลูกค้าอยากให้คงคอนเซปต์ในเรื่องของตัวหนังสือให้มันเป็นโครเมียมอยู่งั้นเราก็ทำการเก็บโลโก้แก้มข้ามจากแก้มที่เป็นโครเมียมเนี่ย wrap สติกเกอร์นะครับสีดำเงาเข้าไป กระจกมองข้างเช่นกันจากโครเมียมก็ wrap สติกเกอร์สีดำเงาเข้าไปนะครับตัวกระจกนี้ก็มีกล้อง 360 มีไฟส่องใต้กระจก มีระบบ Blind Spot ไฟเลี้ยวที่กระจกข้างเป็นแบบ LED เรียกว่าเทคโนโลยีที่ควรมีใส่ไปให้ในกระจกข้างของ Ford Everest เรียบร้อยแล้วนะครับอีกจุดหนึ่งตัวหนังสือไทเทเนียมอย่างที่บอกยังคงอยู่นะที่เก็บคือเรื่องของคิ้วของตัวกระจกนั่นเองนะครับแต่คิ้วเนี่ยยาวมาเลยในรุ่นไทเทเนียมปกติเป็นสีโครเมียมแล้วก็ wrap เก็บเลยนะครับเป็นสีดำเงาทั้งหมดนะให้เข้ากับคอนเซปต์ของรถที่ต้องการรวมถึงราวหลังคาด้วยแล้วก็เก็บเป็นสีดำเงานะครับมันเลยดูดุดูเข้มดูฉ่ำอย่างที่เห็นอยู่แบบนี้นะครับของการแต่งสไตล์ดุดันสีดำฉ่ำๆ Absolute Black ครับแล้วก็มือเปิดปกติสีโครเมียมเหมือนกันนะเราก็ใช้เป็นชุดครอบสีดำเงานะครับใส่เข้าไปโดยที่เราเว้าตัวอุปกรณ์นะครับเปิดปิดล็อกของตัวประตูในรุ่น Keyless นั่นเองนะครับเราแตะตัวนี้นะครับรถก็จะทำการล็อกนะเราจะขึ้นรถนะครับเราก็กำแบบนี้นะครับแล้วก็เปิดประตูได้เลยนี่คือระบบ Keyless Entry ที่ใส่มาให้นะครับสำหรับรถ Next Gen Everest คันนี้นะใส่มาเรียบร้อยแล้วใส่คิ้วกันศาสตร์เข้าไปสีดำมองมาเสร็จปุ๊บบอกเลยว่าฉ่ำมากๆรวมถึงตัวบันไดด้วยนะครับปกติเป็นโครเมียมนะอันนี้ก็ wrap เก็บสีดำเงาเป็นบันไดสีดำฉ่ำๆอย่างที่เห็นเลย นะมองภาพรวมปุ๊บพอเก็บรายละเอียดเสร็จปุ๊บนะครับรถคันนี้บอกเลยว่าตัวจริงหล่อมากๆนะครับแบบโดนอ่ะมันหรูมันบึกบึนมันเข้าคอนเซปต์มากๆสำหรับการตกแต่งแบบนี้ครับนี่คือด้านหน้าเทคโนโลยีที่ใส่โช้คที่ใส่ยางที่ใส่ต่างๆต่อไปมาดูในส่วนของด้านท้ายตัวรถกันบ้างว่าเราใส่ลูกเล่นอะไรเข้าไปในรถคันนี้ครับและนี่คือด้านท้ายตัวรถนะหรือตูดมันนั่นเองนะครับตูดของรถคันนี้แดงๆอย่างที่เห็นนี้ไม่ใช่ตูดลิงนะเขาเรียกว่าไฟท้าย Signature LED นะซึ่งมีตั้งแต่รุ่น Everest Sport ขึ้นไปคันนี้เป็นรุ่นไทเทเนียมก็ใส่มาให้เป็น Full LED พร้อม Signature คาดท้าย ไฟหรี่ LED ไฟเบรก LED ไฟถอย LED ไฟเลี้ยวเป็นแบบ LED ทั้งเซ็ตเลย พร้อมอัปเกรดในเรื่องของไฟคาดท้ายตัวนี้คำว่า Everest นะครับติดตั้งระบบไฟเพิ่มเข้าไป เวลาสายไฟถอยก็จะเป็นไฟสีขาวมีความสว่างช่วยให้การถอยหลังของกล้องมองหลังเนี่ยมีความสว่างมากขึ้นมองเห็นชัดเจนมากขึ้นถอยหลังปลอดภัยมากขึ้นนั่นเองนะครับและเวลาเราเหยียบเบรกไฟตรงนี้ก็จะเป็นสีแดงนะช่วยเพิ่มความสว่างนะครับจุดสังเกตต่างๆให้กับเพื่อนร่วมทางเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานยามค่ำคืนนั่นเองนะครับสำหรับคาท้าย Everest ที่อัปเกรดมาในส่วนของชุดแต่งด้านหลังก็เป็นสเกิร์ตของชุด Y นั่นเองนะครับก็ถูกติดตั้งเข้ามาเรียบร้อยแบบนี้เลยทำสีดำเงามันสามารถสั่งทำสีได้นะที่ก็แบบว่าลูกค้าอยากได้สีไหนกับสเกิร์ตตัวไหนนะครับที่นี่เป็นที่ที่พิเศษสามารถสั่งสีตามที่ต้องการได้เลยเราเป็นดีลใหญ่สำหรับสำนักแต่งทุกสำนักแต่งทั่วประเทศนั่นเองในส่วนเทคโนโลยีฝาท้ายบอกเลยว่ามันให้ครบอยู่แล้วนะฝาท้ายไฟฟ้า kick sensor นะครับมี kick sensor ระบบ hands-free ฝาท้ายไฟฟ้า jam protection สั่งเปิดจากรีโมทรถสั่งเปิดจากด้านหลังเตะเปิดได้หมดนะครับนี่คือเทคโนโลยีที่ใส่เข้ามาในเรื่องของระบบฝาท้ายเบาะตอน 3 เป็นปรับไฟฟ้าแล้วก็บางคนบอกว่าภายในมันกว้างไหมพี่ก๊อฟมันใส่ได้เยอะแค่ไหนดูจากข้างในได้นะ ของ ล้นๆแบบนี้นะครับใส่เข้าไปในรถ1คันนะเรียกว่าเป็นรถ7ที่นั่งอเนกประสงค์ที่พื้นที่การใช้สอยดีมากๆใช้งานได้จริงบอกเลยว่าไปได้ทุกที่ work hard นะเขาเรียก work hard แล้วก็ play hard ก็ต้องคันนี้เลย Everest 7 ที่นั่งไทเทเนียม 4x4 นะครับอ่ะนี่คือราคาตัวรถนะ 1,897,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้ไม่รวมอุปกรณ์ตกแต่งที่ก็บอกไปบางชิ้นแถมบางชิ้นเพิ่มเงินนะครับอันนี้เดี๋ยวคุยรายละเอียดกันมาถึงอีกจุดหนึ่งมันอาจจะซ่อนอยู่แต่มันใส่ของไว้นะครับในเรื่องของท่อนั่นเอง ท่อก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยไม่ได้ใส่แค่ปลายมาให้หลอกๆนะเปลี่ยนมายกเส้นนะครับตั้งแต่ตรงกลางเลยยกยาวมาในต่อจากตัวเขาเรียกว่าตัว header นะครับไล่จาก header ยาวปลายท่อวิ่งมานะครับเป็นเกจ CNC นะตัวท่อนะครับวิ่งมาทั้งเส้นแล้วก็ตัวท่อนะครับปลายคาร์บอนตัวนี้ของ HKS นะเขาเคลมไว้ว่าเปลี่ยนเสร็จแล้วเนี่ยได้แรงม้าเพิ่มขึ้นอีก2ตัวแต่เสียงเนี่ยนุ่มขึ้นเพราะขึ้นแน่นอนนะถูกใจเรานะสายหนุ่มๆสายชายขับซิ่งนะกับเสียงแบบนี้บอกเลยว่าขับแล้วสนุกแล้วก็มันจริงๆครับ นี่คือชุดตกแต่งที่เพิ่มเข้าไปเซ็นเซอร์ด้านหลังมีให้นะใส่เข้าไปตำแหน่งเดิมนะครับช่วยจอด 2.0 เตือนด้านหลังเซ็นเซอร์ด้านหลังช่วยถอยด้านหลังถอยแล้วไม่เบรกมันจะชนมันเบรกให้มันมีทุกอย่างให้หมด Rear Cross Traffic Alert นะตัว Blind Spot บอกเลยว่าเทคโนโลยีที่สมควรมีของความเป็นรถที่มีความ smart มีความฉลาดคัน Everest Titanium บอกเลยว่าใส่เบอร์ต้นๆแทบจะใส่ทั้งหมดที่มีให้ปัจจุบันให้ไปในรถคันนี้แล้วครับเดี๋ยวมาดูภายในของผู้โดยสารตอนหน้าการจักเล็กน้อยนะครับว่าเขาให้ลักษณะอารมณ์การขับขี่เป็นแบบไหนนะ ภายใน สีดำล้วนเลยนะครับเบาะหนังหมดเดินด้วยได้สีเทาเบาะคู่หน้าเนี่ยปรับไฟฟ้า8ทิศทางนะให้กันครบกันไปเลยมีตัวดันหลังให้เรียบร้อยทำให้การขับขี่ระยะไกลปรับให้เข้ากับสรีระผู้ขับขี่ลดอาการเมื่อยล้าได้เบาะเป็นแบบโอบกระชับฟองน้ำต่างๆนะครับออกมาได้ดีมีความ firm บอกเลยว่าขับไกลๆสบายมากนะระบบสตาร์ทเป็น push start ไฟหน้าเป็นออโต้อยู่แล้วอย่างที่บอกควบคุมกระจกควบคุมกระจกข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าได้ไปทั้งหมดในเรื่องของสตาร์ท push start เนาะแล้วก็พวงมาลัยนะ power ไฟฟ้าขับเบานะควบคุมง่ายที่ความเร็วต่ำมีความเสถียรมั่นคงที่ความเร็วสูงขับได้ทุกเพศทุกวัยก็ต้องพวงมาลัย power ไฟฟ้าของ Ford Next Gen นะครับแล้วก็ระบบเป็น multifunction ด้วยนะคะบังคับหน้าจอได้นะบังคับหน้าจอกลางมีเรื่องของ Cruise Control Adaptive Cruise Control ก็คือมีให้ครบทั้งหมดหน้าปัดเรือนไมล์เป็นแบบ 12 นิ้วนะครับจอสี TFT อย่างที่เห็นนะครับเมนูภาษาไทยสังเกตง่ายนะมีความสวยงามหน้าจอกลางเราก็ได้ขนาดใหญ่ 12.4 นิ้ว Sync 4A นะระบบใหม่ของ Ford มีแอปพลิเคชัน Ford Pass เชื่อมต่อรถกับมือถือสั่งงานล็อกรถปลดล็อกรถสตาร์ทรถระยะไกลดูว่ารถอยู่ที่ไหนการเช็คระยะต่างๆนะครับนัดผ่านแอป Ford Pass ได้เลยแล้วก็เชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายเป็น wireless ในมือถือที่รองรับการชาร์จมือถือชาร์จอุปกรณ์ต่างๆ wireless charger มีไหมมี Type A มีหรือเปล่ามี Type C มีไหมมีอีกเหมือนกันนะครับเรียกว่าอะไรที่มีให้ครบหมดไฟ Ambient Light ในรถนะก็มีให้หัวเกียร์ e-shifter 10 speed ปรับตัว M ได้เพิ่มเกียร์บวกลบที่หัวเกียร์ได้นะหน้าจอออฟโรดนะกดมีให้บังคับดูหน้าจอออฟโรดเบรกมือไฟฟ้ามีโหมดขับ 4 นะครับเป็นแบบ part time ด้วย2ความเร็วสูง4ความเร็วสูง4ความเร็วต่ำนะรอบที่ถนนที่เป็นถนนเรียบอยู่แล้วไม่ต้องการอะไรที่ต้องยึดเกาะมากก็ใช้ขับ2ไปเลยนะเพิ่มการประหยัดน้ำมันไปด้วยนะครับอะไรที่ต้องใช้ฝนตกเข้าถนนที่มันลื่นขึ้นปรับเป็นขับ4ก็เพิ่มความมั่นคงของการขับขี่ได้นะโหมดขับขี่อัจฉริยะอีก6โหมดโดยที่มันจะสั่งฟังก์ชัน ใส่พวกเรื่องของระบบขับ 4 ระบบ diff lock ไฟฟ้าต่างๆให้เองอัตโนมัติช่วยในเรื่องของความสะดวกสบายสำหรับสายออฟโรดนะครับ Panoramic Moonroof นะแล้วก็มีซันรูฟให้นะครับกระจกมองหลังตัดแสงออโต้นะมีตัว Type A ที่กระจกมองหลังช่วยในเรื่องของการติดตั้งกล้องบันทึกหน้ารถที่ง่ายมากขึ้นแอร์แบ็กอีก 7 ลูกนะครับที่วางแก้วน้ำ2ฝั่งที่ตรงช่องแอร์อะไรที่สมควรมีอย่างที่บอกคันนี้ให้หมดอะไรที่สมควรหรูคันนี้ให้หมดอีกเช่นกันนะครับกับราคาค่าตัวก็บอกเลยว่าในปี 2024 ยังคงน่าใช้และก็น่าซื้ออยู่กับราคา 1,897,000 บาทคันนี้ Absolute Black ฉ่ำๆจับคู่กับกระจังหน้า Raptor V6 ชุดสเกิร์ต Y ใส่ท่อ HK ใส่ท่อ HKS แล้วก็จัดช่วงล่างแบบเต็มๆล้นๆอย่างนี้นะครับสำหรับพี่ๆที่ดูอยู่นะแล้วก็สนใจอยากออกรถไม่ว่าจะแต่งแบบนี้หรือแต่งแบบไหนกับรุ่นไหนบอกเลยก็จัดให้ได้หมดนะครับให้คำปรึกษาได้โทรหาก๊อฟได้เลยเบอร์ 098 653 6464 ก็อยู่ที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ทีมโชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
Are you ready?